กะหล่ำปีจากแปลงข้างบ้านของเราค่ะ กะหล่ำปีปลอดสาร หัวกระจิตริด <laughs> อืม ก็มีดอกดาวเรือง กะหล่ำปีหัวแน่นแป๊กๆ กะหล่ำปีหน้าร้อน ผ่านร้อนแล้วก็มาผ่านฝน หัวจะประมาณนี้ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาเก็บดอกไม้ ไปถวายพระ ดอกดาวเรืองนี่ เราได้ประโยชน์จากการโน้ม โน้มไม่นี่ นี่ไงเขาเราปลูกในถุงดำ พอกิ่งเขาโน้มลงมา มันจะขึ้นมาหลายๆดอกค่ะ เราก็เอากิ่งมัน ปัก เห็นไหม มีรากค่ะ เนี่ย เขาก็เราก็จะได้หลายต้นนะเพื่อนๆ เห็นไหม แล้วก็เป็นอะไรที่ปลูกง่าย เราตัดยอดนี้ไปเสียบก็ก็ได้ค่ะ ดาวเรือง ได้หลายวิธีมากเลยเนี่ย ตัดยอดของเขา ตัดยอดของเขาเดี๋ยวนะ แบบนี้ แบบนี้เสียบ ก็ได้ เพราะว่าเป็นอะไรที่มีรากออกง่ายมากเลย ราก สามารถงอกได้หมดเลยอะ่ะ เนี่ย รากเขาตะปุ่มตะป่ำ อืม ปักแบบนี้ วันนี้จะมาเก็บกะหล่ำปี วันนี้จะมาเก็บกะหล่ำปีค่ะเพื่อนๆ กะหล่ำปีหน้าร้อนก็จะประมาณนี้ เราเก็บไป ต้มจับฉ่ายดู <laughs> อุ้ย อุ้ย อันนี้สงสัยจะเน่าแล้วเพื่อนๆ ไม่ได้เก็บ เน่าแล้วมั้ง นี่ค่ะ หัวก็จิ๊ด เอาไปต้มจับฉ่าย หัวเล็กนิดเดียว หัวนี้เน่าแล้วเอาไปทำน้ำหมัก นี่ค่ะ เลือกหัว จะได้กี่หัว อันนี้หัวใหญ่ อึ๊บ อืม ต้มจับฉ่าย หัวเล็กๆ กะหล่ำ เก็บกะหล่ำปีหน้าร้อน มาโดนฝนอีก อันนี้จะเอาสักกี่หัวดี หัวที่ หัวนี้ หัวนี้ใหญ่ อันนี้ นี่ไง <laughs> กะหล่ำปี เอาไปต้มจับฉ่าย อืม ได้แล้วค่ะ กะหล่ำปีต้อง ผสมกับ ผัก หลายๆอย่างเนาะต้มจับฉ่าย ได้แล้วเก็บกะหล่ำปี วันนี้ไปก่อนนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ